บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป ได้เล่นในใจเสมอ ทั้งที่ความจริง มันได้แค่ฝันละเมอ ฉันเฝ้าแต่คิดถึงเธอ เวลาที่เธอทุกข์ทน ใจน้องใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางที อยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินในใจเสมอ ทั้งที่ความจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันเฝ้าแต่คิดถึงเธอ เวลาที่เธอ
ขอกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลง ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับของขวัญ ก็เสียงกรี๊ดทำให้ดวงใจน้อยๆของ Passana มีแรงและกำลังใจที่จะขับขานเพลงได้ต่อไป จริงๆแล้วบทเพลงนี้ ได้ดูทาง ยู บี ซี นะคะ แล้วคุณแม่ได้นั่งดูอยู่ด้วย คุณแม่บอกว่าให้ร้องเพลงนี้สิ ก็เลยตามใจคุณแม่ค่ะ อาจจะไม่ได้ทางที่แบบว่าเออ Passana ถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็จะพอเป็นกล้อมแกล้มไปได้ เพื่อให้มิตรรักแฟนเพลงทุกคน ได้สนุกสนานและมีเสียงกรี๊ดดังๆให้อีกทีนึงค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ในชีวิตที่เกิดมา Passana ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลย แต่ Passana อยากทำให้ทุกๆคนเห็นว่า Passana เนี่ยมีจิตใจที่น้อมรับทุกท่าน และการแสดงในครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ถ้าใครผู้ใดที่พาบุตรหลานมา กรุณาบอกด้วยนะคะ ว่า มายังอ่ะ ถ่วงเวลาอยู่ <laughs> ฮะ ไปไปปัสสาวะค่ะ เออไม่ใช่ค่ะ แม่พี่ก้าก็ชินเลยนะคะบอกสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสวัสดีมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีด้านหน้าด้านบนด้านหลังนะคะแล้วก็หลังจากจบคอนนี้ไปนะคะพาดรู้แล้วค่ะว่าตัวพาดชีวิตพาดนั้นคืออะไรนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านแดนเซอร์ด้านหลังนะคะ ไปออกทัวร์กับ Passana ด้วยนะคะ ตามต่างจังหวัดเราอาจจะเริ่มต้นให้ท่านคนละยี่สิบบาทนะคะ แต่เมื่อเราทัวร์แล้วเรารวยเราจะให้เพิ่มมายี่สิบห้าบาทนะคะ นะคะครบเซตพอดีนะคะสิบคนเนี่ยคนแถวละห้านะคะข้างบนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ได้ข่าวว่าอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม ดูแต่ลูกทุ่งใช่ไหมช่องห้าใช่ไหม จำมาได้ขนาดนี้เนี่ย ฮะ พี่ตายบอก พี่ตายดูมายังคะพี่ก้าวมาแล้วค่ะ อ่ะงั้นช่วงนี้เนี่ยขอร้องเริ่มแรกกับชายหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะ